นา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 คนคนคน
ช่วงเดือนสิงหาคมจนถึงประมาณกลางเดือนกันยายนนี่เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดหรือคงจะเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าหากินได้คล่องที่สุดของบรรดาคนไร้บ้านที่ไม่มีอาชีพถาวรอะไรนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาจะเริ่มต้นการออกเดินสายเพื่อรอรับสิ่งของบริจาคตามที่ต่างๆ เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาเรียกว่าเทศกาลล่าข้าว อย่างคืนวันนี้เป็นต้นนะครับบรรดาคนไร้บ้านที่เรียกตัวเองว่าผีรวมทั้งลุงหวังกับป้าหยอยก็ไม่ได้นอนกันที่สนามหลวงนะครับคืนนี้ย้ายมานอนกันที่นี่บริเวณย่านประตูน้ำเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีงานสำคัญที่พวกเขาต่างตั้งตารอคอยนะครับเพื่อจะรอรับเงินบริจาคนั่นก็คืองานวันเกิดของเสี่ยปอประตูน้ำ
วันนี้พี่มาทำอะไร
ผมก็มารอเอาตังค์ครับรอเอาตังค์ตอนเช้าเขาแจก50 บาท6 โมงหรือว่าอะไร มาปีการนี้6 โมงเขาแจก50 บาท แต่ตอนสายๆมาก็คนละร้อยร้อยเลยครับ
มาตั้งแต่กี่โมงครับ
ผมมาแต่เมื่อวานนะมานอนอยู่ใต้สะพานทางด่วนเนี่ยทาง
ก่อนวันที่ 5เสียปอไปแจก ตลาดน้อย
ลุงรู้ได้ไงว่ามันมีงานที่ไหนมีใครมาบอกเราบ้าง
มีเพื่อนฝูงบอก เรา
นะ
ซื้อ5 บาทเนี่ยมันจะมีมุกบอก ที่นั่นที่นี่ที่นี่ที่นั่น ต่างจังหวัดเลย
อ๋อนี่เขาคือมีแบบว่า
นี่
มีรายละเอียดรายชื่อเลยนะว่าวันนี้เดือนนี้มีงานที่ไหนบ้าง
มีครับ
อย่างนี้ที่ผมเห็นนี่ก็คือมีเนี่ยตั้งแต่เดือนกรกฎามาเลย
30 กรกฎาเนี่ย
สิงหามานี่
สิงหา
เรียกว่ามันมีเกือบทุกวันเลยนี่เดือนสิงหาเนี่ย
ทุกวันเลยนี่ช่วงนี้เยอะแล้ว
ครับแล้วเราไปหมดเลยเหรอครับจังหวัดไหน
อย่างนี้อย่างมหาชัยนี่ก็เนี่ย
เดี๋ยวให้คนนี้หน่อยพิเศษหน่อย
แล้วเนี่ยแล้ว ที่เห็นนอนๆเห็นรออะไรอยู่นี่คือเพื่อนลุงหมดเลยนะ
เพื่อนลุงครับเพื่อนมาเอารอมาเอาข้าวเหมือนกันครับคนเร่ร่อน
คือจริงๆลุงก็เจอเขาเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ประจำเพื่อน
หัวลำโพงสนามหลวงนี่เจอประจำอยู่แล้ว
ฝูงกัน
ครับ แล้วอย่างวันนี้อย่างพอลุงมาถึงที่วัดแล้วเราไปไหนต่อเนี่ย
ก็ นอนพักผ่อน พักผ่อนพรุ่งนี้ก็รอเอาข้าว
อ๋อแล้วก็ตอนนี้ก็ไปหาข้าวกิน
ครับ
นะ
หาข้าวกิน
ซึ่งก็ฟรีนะ
ฟรี
ลุงนั่งไหนนั่งนี่ไหม ข้างนอกเหรอ ลุงนี่วันหนึ่งเขาแจกข้าวกี่มื้อเนี่ย
ทั้งวันครับเลี้ยงทั้งวัน
ก็คือหิว
เลี้ยงไปยันตั้ง 7 โมงเช้าไปยัน 3 โมงเย็น
ครับก็คือว่าเวลาเขามีงานนี้มันก็เหมือนว่าเขาก็มีมหรสพข้างนอก
ครับ
เราก็มา
มีหนังมีดนตรีมีลิเก
อย่างเวลาเรามาต่างจังหวัดเนี่ยพอมาปุ๊บเนี่ยเรามากินอยู่หลับนอนกันยังไงอะ
ถ้าฝนไม่ตกก็
นอนกลางสนาม
กลาง สนามเลย
การมาต่างจังหวัดทีมันต้องแบบว่าเตรียมข้าวเตรียมของอะไรมั้ยลุง
ไม่ต้องเตรียมอะไรครับ
คือผมเห็นลุงกับป้ามาตั้งนานก็คือมันจะมีเป้ใบหนึ่งอะติดตัวตลอดนี่แหละนะ
เสื้อ
ครับครับ
มันก็คือจริงๆมันก็คือบ้านนะก็มีอะไรบ้างเนี่ย
ขันสบู่
มี
ป้ามีอะไรเนี่ย
บ้าน
มีกระเป๋า มีขัน
อันนี้คืออันนี้อุปกรณ์หากินที่นี่
มีผ้าห่ม ค่ะ
นะกระป๋องนี่
ผ้าขนหนู
อันนี้อะไรครับลุง
ที่รองขาค่ะ
รองขา
อ๋อก็คือเวลาเรานั่ง
ครับ
ก็เวลานั่งขอนานๆเมื่อย
สำหรับรอง ครับรองขา
รองขา
มีมุ้งหลังหนึ่ง
แล้วป้ากับลุงนี่มานี่มีเสื้อผ้าคนละกี่ชุดมาเนี่ย
อ๋อมาคนละชุดเดียวค่ะ
ป้ากับลุงเวลาออกมาต่างจังหวัดมาตลอดมันมีชีวิตชีวากว่าอยู่สนามหลวงอยู่หัวลำโพงอ่ะ
อยู่น้ำหลวงก็จำเจ
ใช้ชีวิต สนามหลวงไม่มีอะไรดู
ไม่ต้องเป็นห่วงว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์
ตอนนี้ก็ตีหนึ่งเศษๆแล้วนะครับลุงกับป้าเพิ่งกลับมาจากดูหนังดูลิเก แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาเข้านอน คืนนี้ที่นี่ก็จะเป็นบ้านชั่วคราวนะครับ เพื่อจะตื่นขึ้นมาสำหรับวันพรุ่งนี้ที่จะรอรับแจกข้าวสารอาหารแห้ง
ไปทางโน้นเลยทางโน้นทางโน้น ทางโน้นเลยครับทางโน้น
บอกตรงนั้นนั่งลงด้วยข้างหน้านั่งลง
ครับไม่ต้องบรรยายนะครับว่าตอนนี้ผู้คนนับหมื่นนะครับมารอแจกข้าวสารอาหารแห้ง
นั่งลง ถ้าไม่นั่งลงไม่ให้
บรรยากาศขณะนี้ก็ค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายเพราะทุกคนต่างก็อยากจะได้ของฟรีด้วยกันทั้งนั้นนะครับ
นั่งลงไม่เรียก ถ้านั่งลงไม่เรียก
บางคนมารอที่นี่กัน 3-4 ชั่วโมงบางคนก็มาพร้อมกับ
เดี๋ยวจัด
ลูกเด็กเล็กแดงนะครับคนแก่คนเฒ่าก็มากันบางคนก็มารอตั้งแต่เมื่อคืนเพื่อมารอรับเท่านี้แหละครับข้าวสารถุงหนึ่งกับน้ำตาลถุงเล็กๆแล้วก็ปลากระป๋องอีก
เหลือ ถอยเข้ามาทยอยมา
4-5 กระป๋องนะครับ ตอนนี้ป้ากับลุงนี่หลงกันแล้วนะครับเพราะว่าคนเยอะมากส่วนป้านี่ก็เปลี่ยนแถวมาเรื่อยๆครับมาตั้งแต่ทางนู้นจนตอนนี้ก็ย้ายเข้ามาอยู่ตรงกลางสนามแล้วเพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้ข้าวแต่ตอนนี้แถวสั้นลงเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้กำลังขยับเข้าไปใกล้แล้ว เป็นไงบ้างรอนานไหม
หมดอะไรใจอยากเลย
นะ
หาเมียไม่เจอ เดิน3 4 5 รอบ
ลุงได้นานยัง
ก่อนเพื่อนน่ะ
เหรอครับแล้วอีท่าไหนล่ะถึงได้เร็วจัง
ผมไวแซงคิววับวับวับ
เขามาขอซื้อแล้วเหรอ
หมดนี่เลย150
สองคนถ้าขายหมดนี่ก็ได้ประมาณ 150-160 บาทนะถือว่าคุ้มไหมลุง160เดินทางมาขนาดนี้
คุ้มครับกินข้าวฟรีค่ารถก็ แค่10 กว่าบาท
วัดอื่นมีงานต่อนี่ลุงก็ไปต่อเลยใช่ไหม
ไปเลย
จากนี่ก็ย้ายไป
ย้ายไปเลยครับย้ายไปเลยครับ
วัดอื่นต่อเลย อ๋อครับ
หลวงพ่อละไว้เรื่องเอาไว้แจกสำหรับ กำลังจะสร้าง รุ่นหนึ่งรุ่นแม่รุ่นไม่ตามหาเรื่องสู้เศรษฐีเอาไปให้ท่านสายบุญบริหารบุญมา ให้ท่านผู้การ ผ้ามุงด้วยนำเรียนท่านด้วยชื่นชม
เนี่ย สดสดร้อนๆ เออ ข้าว5 โล
แล้วเรายังไง
เอาชุด70
70 บาท
เออเออ
เดี๋ยวหนูต้องไปเอาตังค์
เอาแค่ 70 เออนี่ข้าว
เอาถุงไม่ได้ถุงใส่ถุงไปเลย
แม่เอาตังค์มาให้แล้วนะ
70 บาท
คำว่าผีซึ่งเป็นที่ใช้กันในหมู่คนไร้บ้านนะครับไม่ได้หมายความเฉพาะถึงการมีชีวิตที่ไร้ตัวตนหรือว่าไร้ที่สิงสถิตเท่านั้นแต่น่าจะกินความไปถึงการดำรงชีวิตให้อยู่รอดโดยพึ่งพาอยู่แต่กับทานบริจาคของผู้อื่นภาพของคนนับหมื่นทั้งที่ไร้บ้านและไม่ได้ไร้บ้านนะครับที่แห่กันไปแย่งข้าวสารและอาหารแห้งน่าจะบ่งบอกได้ดีถึงช่องว่างความเหลื่อมล้ำในสังคมเมืองระหว่างคนรวยและคนจนแล้วก็จะขยายวงกว้างมากขึ้นตราบเท่าที่โอกาสทางสังคมและเศรษฐกิจนั้นยังไม่ได้ถูกแบ่งปันอย่างเท่าเทียมกันครับ
นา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 คนคน คน